แกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับโอ้โหน่าทานมากครับโอ้โห
First year class, man, I'm surprised that she made it. Her booty's hidden in public, but that's just
วันนี้เรามาเที่ยวร้านนายไทย
Bet that she can hide her features.
สวัสดีครับผมกับครัวนุ่มตายซื้อมาเด็กชาวพังงานะครับวันนี้เรามาเที่ยวร้านนายไทยนี่เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของร้านนะครับเป็นร้านอาหารไทยอยู่ที่เมืองยอนช้อปปิ้งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อพีครับผม
เป็นไงบ้างมาเปิดร้านที่นี่
โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นครับผมสนุกสนุกครับผม
ตื่นเต้น ตอนนี้เปิดมากี่เดือนแล้วครับผม
ตอนนี้เปิดมาประมาณ4 เดือน
4 เดือนโอเคก็เริ่มเยอะใช่ไหมครับผม
ครับผม 4 เดือน โอ้เริ่มเยอะมากครับผมลูกค้าก็
อาหารไทยเห็นว่าร้านนี้อร่อยมากเมืองยอนช้อปปิ้ง
ต้องมาลองครับต้องมาลอง
และมีช่องทางติดต่อไหมสมมติว่าถ้ามีคนอยากจะมาครับมีช่องทาง
ก็มีทั้งทางเพจนะครับก้าวไทยนะครับแล้วก็เป็นทางเว็บไซต์ก้าวไทยเหมือนกันแล้วก็มีแอปด้วยนะครับสามารถสั่งผ่านแอปได้ด้วยก้าวไทยเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้หน้าจอนะครับสามารถมาได้แล้วเบอร์โทรด้วยเราจะขึ้นไว้หน้าจอกันเลยนะเบอร์โทรมีเบอร์โทรอะไรครับผม
มีอยู่ครับเดี๋ยวให้พี่ขึ้น
ได้เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้หน้าจอเดี๋ยวเราจะไปชมกันในร้านว่าร้านสวยหรือหรูขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไปเลย
เชิญครับเชิญครับ
โอ้โหในร้านครับนี่ก็เป็นในร้านนี่ก็เป็นอะไรนี่หน้าบาร์นะครับ นี่เป็นหน้าบาร์แล้วก็เดี๋ยวแขกวันนี้แขกกำลังจะมานะครับแล้วก็เรามีนักร้องครับนักร้องมาจากสตอกโฮล์มนักร้องชื่อบิ๊กกับนกนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเป็นนักร้องครับนักร้อง นี่คือนักร้องนะครับนักร้องนะนกสตอกโฮล์มนะครับ นี่ก็เป็นภายในร้านนะครับแบบนี้แล้วก็แขกท่านผู้ชมนี่ก็มี FC คนใต้ด้วยครับคนใต้เป็นคนจังหวัดอะไรกัน
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชคนนี้จ๊ะ
นครศรีธรรมราช
นครเป็นนี่คนใต้นี่โอ้โหวันนี้มาห้าคนหนุ่มใต้ยังไม่ครับวะ เอ้ยยาหาเมื่อกันแล้วคนนี้เป็นเฟสใช่ไหมครับนี่
ค่ะเป็นแฟน
ทำให้ขึ้นนะจ๊ะเอ้ยนะเรามามองกล้องหน่อยครับนี่เรามาเจอเรามาเจอคนใต้ด้วยคนใต้เมืองยอนช้อปปิ้งเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญมาแขกมาเที่ยวในร้านก็ประมาณอีก1 ชั่วโมงใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวคนจะเข้ามากันเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาดูเขาร้องเพลงนักร้องมาจากสโตกโฮล์มแล้วก็เราไปดูในครัวการทำอาหารของกุ๊กที่นี่นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวรับชมกันต่อนะครับผม
How much wood could a woodchuck chuck? That's what I hear when you ask me if I'm giving a fuck. That's what I hear when you ask me if I'm giving it up. Or if I ever been stuck, been known to keep it a buck. So here you go, don't spend it all in one place. We all trying to chase dreams, but it ain't one race. And keep going, just notice not one pace. Stupid watching time go by, you got a dumb face. And I've been grinding, take a peek at my bio. Been on top.
สุขีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐในวันตั้งใจ ให้ได้สมดัง ฝันไป ที่แจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้เรา
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาบุกกันในครัวนะครับผมว่าเชฟเขามีฝีมือ เด็ดขนาดไหนอาหารร้านนี้เด็ดยังไงเดี๋ยวเรามาชมหน้าตาเชฟที่นี่นะครับผมเป็นยังไงรับชมกันเลยครับผมเราไปเข้าในครัวกันเลยครับ
Good things come to those who wait, and I gave them food for thought, love to those who ate. I don't mind.
โอ้โห น้ำตกนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาเชฟนะครับเชฟฮันน่านะครับผมสวัสดีครับเชฟชิดครับผม
And I'm down for the ride, ride, ride.
โอ้นี่ก็มีลูกครัวนะครับโอ้โหนี่โอ้โหทำกุ้งนะครับ ผู้ช่วยยิ้มหน่อยจ้า นะ กุ้งชุบแป้งทอดใช่ไหมครับ ไอ้นี่เป็นเป็ดนะครับเป็ดนะครับโอ้โหเป็ด แกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับโอ้โหน่าทานมากครับโอ้โห โอ้โห เป็ดย่างราด เป็นแกงเผ็ดนะครับผมสุดยอดเลย น่าทานมาก เอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของร้านมาม่าที่ให้ครัวหนุ่มใต้มาถ่ายรายการมานำเสนอเราคนไทยด้วยกันเราช่วยกันมานำเสนอให้คนที่อื่นได้รู้จักว่า
โรมา ไม่มีปัญหาครับ ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับ support กัน
ร้านที่นี่ดียังไงยังไงเรามาทำรายการให้ดูกันวันนี้ก็ขอบคุณทางร้านที่
ขอบคุณมาก
สนับสนุนครัวหนุ่มใต้อาหารอร่อยมากขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ